สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ร้าน เอ็น เจ นะครับ ได้ข่าวว่ามันวันนี้มีโช้คตัวใหม่มา ให้เรารีวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าโช้คตัวใหม่ ที่ว่าอันนี้นะครับโช้คตัวที่บอกก็คือโช้ค Emotech รุ่น Street Max นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ปรับสูงต่ำได้โดยการสไลด์กระบอก แต่ปรับนุ่มแข็งไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกถึงรายละเอียดของมันกันว่าโช้คตัวนี้คุณสมบัติเป็นไง คุณภาพวัสดุเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เราจะมาเจอกันก็ต่อเมื่อ มี product ใหม่ๆผ่านเข้ามานะครับ มาให้เราดู อันนี้ก็คือเป็นโช้ค Emotech รุ่น Street Max นะครับ เป็นเวอร์ชั่นสองแล้ว เวอร์ชันแรกไม่รู้เป็นไงนะครับ แต่นั้นเป็นเวอร์ชันสองน่าจะเป็นตัวแก้ไขอะไรหลายๆอย่าง เบื้องต้นเลย เป็นโช้คที่ ปรับนุ่มแข็งไม่ได้นะครับ รุ่นนี้จะปรับนุ่มแข็งไม่ได้ แล้วก็ปรับสูงต่ำโดยการสไลด์กระบอกเนี่ยครับ สไลด์กระบอกก็คือจุดนี้ เหมือนที่ผมเคยอธิบายไปแล้ว เวลาปรับสูงต่ำ ก็ใช้จุดนี้กับจุดนี้เพื่อไม่ให้ค่าค่า K สปริงหรือค่า P load มันเพี้ยน อันดับแรกเราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยดีกว่าว่า มันถูกทำไมมันถึงถูก อันดับแรกเลยก็ เนี่ยครับสีดูดูสีก่อนเบื้องต้น ดำม่วงดำ ค่า K สปริงตัวนี้ ห้า เค ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้สเปคเป็นของ Jazz จี เค นะครับ ห้า เค ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ ดี ไอ ดี น่าจะเป็นหก หกห้าแหละครับ ดูจากแล้วแต่ว่าไม่ได้เขียน ไอ ดี บอกไว้ เบื้องต้น เอ่อ เท่าที่เห็นเลย เนี่ย ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ วัสดุอุปกรณ์โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ในราคาโช้คขนาดนี้ แต่ว่า จุดที่ ที่ควรระวังเลย เนี่ยครับ เวลา บางท่านซื้อไปติดตั้งเอง หรือบางร้านที่ที่ช่างบางทีไม่ได้ระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็บอกเป็นความรู้ไว้ บางท่านอาจจะรู้ บางท่านอาจจะไม่รู้ ตรงนี้ครับมันจะคม ค่อนข้างคมนะครับ ตัวตัวล็อกสตัดเนี่ย เนี่ยตรงขอบมันนะครับ เวลาหมุนเวลาอะไรก็ มันจะมีบางจุดนะครับที่มันคมคมจริงๆนะ ก็คือลูกน้องเราก็เคยโดนกันบ้างแล้ว ทำขอบเนี่ยระวังนิดนึงครับ มันค่อนข้างคมพอสมควร แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหล็ก เหมือนโช้คทั่วไปแหละครับ การเชื่อมก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ แนวเชื่อมดูใกล้เลย ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ไม่ได้อะไร มากมาย หลักๆที่มันถูก ที่ทำไมถึงว่ามันถูกนะก็คือ เนื่องจากว่าตัวนี้ออกมาทีหลังเพื่อน เพื่อนๆในในตลาดตลาดรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีราคากลางไว้อยู่แล้ว พอออกมาทีหลังอันดับแรกเลยครับด้วยความเป็นแบรนด์ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะกับคนก็ใช้กันสักพักใหญ่ๆแล้ว ออกมาก็คือราคาก็จะ drop จะ drop กว่า จะ drop กว่าสเปคเดียวกันที่ปรับไม่ได้เหมือนกันราคาตัวนี้จะถูกณตอนนี้ผมว่ามันน่าจะถูกสุดแล้วนะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ย แล้วก็รุ่นนี้เท่าที่รู้มา แจ๊สกับซิตี้ตัวใหม่แบ่งกันเป็นคนละรุ่นนะครับไม่ได้ใช้รวมกันถ้าเกิดไอ้เจ้าตัวแรกเนี่ยมันจะใช้รวมกันอยู่เปลี่ยนแค่ค่า K สปริงหลัง แต่ว่าตัวเนี้ย เห็นว่าทางทางตัวแทนแจ้งว่าแยกกันเป็นสองรุ่นแจ๊สก็คือแจ๊ส City ยี่สิบก็คือเป็น City ยี่สิบเลยน่าจะเป็น stroke ครับที่มันต่างกัน แล้วก็เรื่องสปริงผมยังไม่ชัวร์นะเพราะว่าของ City ยี่สิบผมยังไม่เห็นเพราะว่าผมเอาแจ๊สมา test ก่อน
ระบบ
วัสดุพวกยาง พวกเนี้ย ก็ถ้าเกิดมันขาดหรืออะไรก็ใช้กับ ของของแบรนด์อื่นได้นะครับเพราะมันมีขนาดเดียวกันใช้ทดแทนกันได้ เอ่อครับ
แล้วถ้าหมดประกันอะพี่
ถ้าเกิดหมดประกันอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ที่ที่ผมค่อนข้างจะใส่ใจกับเรื่องพวกนี้มากเลย ตัวเนี้ยราคาเต็มมันหมื่นสามเก้าใช่ไหมครับทั้งชุดเลยหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย มีรับประกันหนึ่งปีของใหม่มีรับประกันหนึ่งปีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่หลังจากหมดประกันตัวเนี้ยเอ่อผมผมเช็คกับทาง Emotech แล้ว ซื้อไส้ใหม่ ไส้ในอ่ะคือไอ้ไส้เนี้ย เนี่ยเฉพาะนี่นะไม่ไม่เกี่ยวกับตัว bracket นี้นะเฉพาะไส้เนี้ยครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท คือไม่ต้องไปไม่ต้องซ่อมอ่ะครับซื้อใหม่เถอะ พันห้าร้อยพี่ถูกแต่ถ้าเกิดภายในหนึ่งปีก็ไม่ต้องห่วงครับทุกอย่างมีประกันอยู่แล้วเสียคือทางบริษัทเคลมต้นใหม่ให้ทันทีเลยไม่ต้องรอซ่อมนะครับเพราะว่าซ่อมไม่คุ้มแน่นอน ส่วนถ้วยหลัง ข้างหลังให้มา เนี่ยครับ ยาวร้อยเก้าสิบค่า K สาม K อันนี้เป็นสเปคแจ๊สนะสเปคอื่นมันก็มันก็ไม่รู้ค่า K อะไรนะครับอันนี้เราคืออย่างที่บอกว่าเราเราถนัดแต่พวกทำในรถเล็ก ร้อยเก้าสิบ สาม เค สังเกตครับสปริงค่อนข้างเส้นจะเล็ก ไอ้เส้นเล็กเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันจะค่อนข้างเขาเรียกอะไรได้ความนุ่ม ได้ความนุ่มนวลพอสมควรเพราะว่า ในในเมื่อเปรียบเทียบกับสปริงที่มันมีค่า K เท่ากันนะครับเวลาการยุบอะไรพวกนี้มันก็จะยุบได้ ได้ค่อนข้างอะไรได้ค่อนข้าง smooth กว่าแต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดมันไปเจอน้ำหนักบรรทุกเยอะๆตัวมันเองมันก็จะยุบได้เยอะกว่า มันก็จะเกิดอาการสปริงมันจะขดไปรวมกันได้ หมายว่าอ่าในกรณีที่มันเราบรรทุกเยอะๆนะครับ ส่วนถ้วยปรับ ให้มาค่อนข้างสูงเลยครับเนี่ย ระยะยาวมาก ปรับต่ำเนี่ย ได้ต่ำแน่นอนยังไงก็ได้ต่ำครับสำหรับพวกสายโดดสายเตี้ยสายเลียทั้งหลาย แต่สำหรับว่าคนบางคนที่ ใส่แล้วต้องการความสูงเนื่องด้วยจากว่าขึ้นบ้านไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ครับตัวเนี้ยเมื่อปรับสูงสุดเนี่ย เท่าที่ผมดูความยาวถ้วยมันนะ เนี่ย สูงอยู่นะครับสูงอยู่เพราะสปริงเดิมเราจะอยู่ประมาณเนี้ย แล้วก็ไอเนี้ยมันปรับยังปรับได้อีกแล้วเนี่ยปรับไม่หมด ค่อนข้างจะ ต่ำกว่ารถเดิมนิดเดียวครับถ้าเกิดปรับสูงสุด แล้วก็สเปคอีกอย่างคือโช้คตัวนี้เป็นเป็นไอ้ twin tube เท่าที่ข้อมูลที่ได้จากบริษัทมานะครับเป็นโช้ค twin tube twin tube มันก็จะ เป็นระบบเดียวกับโช้คเดิมแล้วนั่นแหละครับแต่ว่า มันจะได้ความนุ่มนวลมากกว่า มากกว่าระบบ monotube เพราะว่าไอตัวตัวรุ่นรุ่นรุ่นอีกรุ่นเนี่ยรุ่นไอ Racing Max อ่ะมันเป็น monotube ที่ปรับต่ำสองระดับอะครับแต่เนี้ยมันเป็น twin tube โดยรวมก็ไม่มีอะไรครับ ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนที่เราจะเอาไปติดตั้ง เพราะว่า ของทุกอย่างที่ที่เรามาขายและยิ่งเป็นอะไรที่เราไม่รู้ข้อมูลมันเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ ก็คือก่อนก่อนหน้านี้ทางบริษัทมีรถมาให้ทดลอง แต่ว่า ด้วยความเป็นรถทดลองครับอันดับแรกคือเราก็ไม่รู้เขาติดตั้งมายังไงแล้วก็ เราก็ไปลองเต็มที่ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่รถเราผมก็เลยบอกว่าโอเคผมซื้อมาเลยผมซื้อมาลองเองดีกว่าเดี๋ยวลองกับรถผมเลยแหละง่ายดีคือเราได้ลองได้เต็มที่ครับเพราะว่ามันยังไงมันก็รถเราอ่ะเราจะวิ่งยังไงก็ได้มันไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่เขามาให้ทดลองเนี่ยเราก็เทสอะไรได้ไม่เต็มที่เราก็จะสามารถ เราจะไม่สามารถบอกลูกค้าเราได้เต็มที่ว่าเมื่อคุณเจอสภาพถนนแบบนี้มันจะเป็นยังไงเมื่อใช้ความเร็วมันจะเป็นยังไงเพราะว่ารถรถเขาเราเราเราไม่กล้าใช้อยู่แล้ว ใช่เราก็ซื้อลองกับรถเราแหละง่ายสุดได้มีข้อมูลให้ลูกค้าเรา อย่างอื่นก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับเพราะว่า โช้คก็เป็นระบบสไลด์กระบอกเหมือนหลายๆท่านก็คือถ้าเกิดเคยดูคลิปอ่ะผมก็จะอธิบายไว้ทุกคลิปแหละว่าไอ้สไลด์กระบอกมันเป็นยังไงแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้เหมือนกันก็ลองไปย้อนๆดูในช่องอะครับมันจะมีบอกว่าไอ้โช้คที่ว่าสไลด์กระบอกไม่สไลด์กระบอกมันจะเป็นไงครับสไลด์กระบอกมันจะเป็นเนี้ยเนี่ย บอกอีกครั้งก็ได้อ่ะเนี่ยอันนี้คือล็อกค่าล็อกค่า preload สปริงไว้ปรับสูงต่ำปรับที่จุดนี้ เวลาถ้วยหลังปรับเมื่อพี่ปรับสูงต่ำ ก็จะปรับไอ้เจ้าสองตัวนี้ไปด้วยกันระยะความยาวไอ้กระบอกโช้คตัวนี้กับถ้วยตัวนี้ถ้าเกิดเราเซตทุกอย่างไว้เป๊ะแล้วเวลาปรับต่ำหรือปรับสูงขึ้นเท่าไหนลงเท่าไหนก็ไอ้สองตัวนี้มันก็จะไปด้วยกันทุกอย่างมันก็จะเป็น feeling เหมือนเดิมความสูงต่ำของ รถ จะไม่มีผลต่อความนุ่มแข็งถ้าเกิดเป็นโช้คแบบสไลด์กระบอกอันนี้นะครับเข้าใจไหมครับก็คือเพราะว่ามันปรับสูงต่ำโดยการมันมันยืดเกลียวมันไม่ได้มาปรับบีบสปริงอะไรมันขึ้นฉะนั้นเวลาปรับสูงต่ำมันจะไม่มีผลต่อความนุ่มแข็งนี่คือข้อดีของโช้คสไลด์กระบอกได้ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราไปติดตั้งกับเจ้าแจ๊สของผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป test กันว่าไอราคา หมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ย มันได้ feeling แบบไหน คุ้มกับเงินที่จ่ายไหม ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าถูกถูกถูกสุดในท้องตลาดแล้ว เท่าที่เราขายนะ เท่าที่ร้านมีกันผมไม่รู้มันอาจจะมีแบรนด์อื่นที่มันถูกกว่านี้ แต่ว่า เท่าที่ร้านเรามีขายเนี่ยแบรนด์ที่ร้านเรามีขายเนี่ยไอ้เจ้าเนี้ยถูกสุด รุ่นนี้จะใช้ร่วม จี เค กับ จี อี ใช้ด้วยกันนะครับ เนี่ยจะมีตรงนี้มาให้เป็นไอ้ชุดเนี้ย เนี่ย ถ้าเกิดจะใช้กับ จี อี ก็ค่อยเอาชุดนี้ไปใช้ใช้กับ จี เค ก็ไม่ต้องใช้ชุดนี้ครับถอดมันออกไป โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองกัน จะได้รู้ว่า เฮ้ยตัวเวอร์ชันที่ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันแก้ไขว่ามันดีหรือไม่ดีหรือว่า มันแก้ไขมาแล้วมันจะดีกว่าเดิมไหมหรือมันเป็นไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับในคลิปต่อไป
เอาเว้ย
อันนี้นะครับเราก็ได้ติดตั้งโช้ค Emotech ตัว Street Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือเดี๋ยวเราจะไปลองกันว่า เมื่อติดตั้งแล้วเซตอย่างที่ เราปรับเซตไปเนี่ย อาการรถมันจะออกมาเป็นยังไง จะคุ้มกับราคา หมื่นสามพันเก้าร้อย หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อ่ะ
อันนี้นะครับก็เป็นทางเรียบๆปกติ ก็จะไม่ เขาเรียกอะไรอะโช้คหลายๆแบรนด์ถ้าเกิดว่าเจอถนนแบบนี้มันก็จะไม่มีอะไรแตกต่างกันมากหรอกครับ เพราะว่าโช้คมันไม่ค่อยได้ทำงานอะไรเยอะ มันแค่ยุบในช่วงสั้นๆ อันนี้ก็จะเข้าทางที่ เหมือนเดิมครับทางที่เราชอบมาลองมันไม่ค่อยดีหรอก ไอตอนคลิปแรกมันก็ยังดีกว่านี้นะตอนนี้ ข้างคลองเขาทำใหม่สิบล้อวิ่งกันแย่ยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีก
หลังจากลองรอบที่แล้วล้อดุ้งไปแล้วหนึ่งชุด
ลองกันพังเรียงยางไว้ เนี่ยเขากำลังทำทางอยู่แล้วพวกสิบล้อพวกแหลมก็วิ่งมันก็ฝนตกอีก เละไปกว่าเดิมอีก อ่ะมาดูกัน ความเร็วประมาณหกสิบนะครับ
ยืนพื้นประมาณหกสิบ
ใช่แต่ปกติพวกท่านคงไม่ขับกันแบบนี้หรอก อ่ะเนี่ย ไปเลยใส่ไปเลย เอาเกินแล้วเจ็ดสิบแล้ว ถือว่า โอเคนะกับราคา หมื่นสามพันเก้าร้อย มันเป็นโช้คที่ไม่ได้แข็งไม่ได้แข็งอะครับ มันอาจจะเหมาะกับการใช้งานทั่วไป แต่ว่า สำหรับผมนะผมว่าถ้าเกิดขับเร็วๆมุดซ้ายมุดขวา อาจจะไม่เหมาะ ถ้าเกิดว่าจะขับแบบแบบสไตล์นั้นนะครับ แนะนำไปใช้ตัวที่ปรับได้ดีกว่า
เพราะด้วยระบบ
ตัวที่หมื่น อืมด้วยระบบโช้คด้วยครับคนละแบบ
ด้วยระบบ
อันนี้เป็นเป็น twin tube มันก็ได้ความนุ่มในตัวมันอยู่แล้ว ซึ่งตามระบบมัน แต่อีกตัวหนึ่งเป็นมันเป็น
ไม่
mono ไง มันปรับได้ปรับนุ่มแข็งได้อีก มันก็จะเหมาะกับสายพวกสายมุดสายซิ่งอะไรพวกนี้ครับ มันจะเหมาะกว่า แต่ถ้าเกิดตัวนี้สำหรับผมนะ คือคนอื่นอาจจะขับได้แหละ อาจจะขับได้แบบสบายๆแหละ แต่สำหรับผมอะผมมองว่า คือโช้คที่ มันที่จะขับสไตล์นั้นได้อะมันควรจะต้อง firm firm กว่านี้ แต่อย่างที่บอกครับ มันตอบโจทย์คนละแบบ โช้คมันออกแบบมาตอบโจทย์ มันไม่เหมือนกัน
แต่แต่ชุดนี้คนนั่งหลังสบายกว่านะ
อ่าใช่ ก็อย่างที่อย่างที่อย่างที่บอกแหละ เพราะว่ามันออกออกแบบมาอีกแบบหนึ่ง
เพราะนี่ขนาดนั่งสองคนน่ะ
เนี่ยข้างหลังสองคน
เนี่ย ลองดูถนนนะครับไม่ได้เรียบเลยนะเนี่ย
โดยรวมคุ้มครับ โดยรวมนะ เท่าเท่าที่เจอไอ้หลุมเมื่อกี้ไอ้ไอ้ทางแบบที่ที่คันคลองเมื่อกี้อ่ะ คุ้มกับราคา เอางี้ดีกว่า มันคือ ยังไงล่ะ เวลาเวลาเราทดสอบโช้คหรืออะไรพวกเนี้ยครับ เราจะไม่ไปเปรียบเทียบกับโช้คตัวอื่นว่าอันโน้นดีกว่าอันนี้ดีกว่า มันมันมันทุกตัวเขาออกแบบมามาเป็นเขาเรียกอะไร character ใคร character มัน มันเทียบกันไม่ได้ ราคาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มันมีผลต่อ feeling โช้คทั้งหมด ง่ายๆเลยก็คือเวลาผมทดสอบเนี่ย ผมก็จะ test กับกับราคาของมันนี่แหละง่ายสุดและเทียบกับตัวมันเองนี่แหละว่า ในเมื่อคุณจ่ายไปราคานี้ แต่คุณได้ feeling อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค และอย่างคือหมื่นสามเก้าอ่า ถ้าเกิดเราใส่สปริงโหลดเราก็เพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งหรือเราโช้คเดิมไปตัดสปริงไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็มันก็เพิ่มมาอีกอีกประมาณไม่เท่าไหร่นะ แต่แลกกับการโดยที่ว่าเราได้โช้คที่มา strut ทั้งชุดเลย เป็น strut ปรับเกลียวทั้งชุด ไม่ต้องไปยุ่งกับโช้คเดิม โช้คเดิมก็เก็บไว้เอาไว้ใส่ทำเดิมตอนขายตอนอะไรก็แล้วแต่
แล้วถึงเวลาถ้าเกิดอยากจะถอดจริงๆก็ถอดขายได้อีก
อ่าใช่ใช่เนี่ยครับ ตกหลุมตกอะไร ผมว่า
เนียน
อืม
หลังนั่งสองยังเนียนเลย
มันคุ้มมันคุ้มกับราคาที่จ่ายไปนะ คือไม่ใช่ว่าจะแบบเฮ้ยมาอวยโน่นนี่นั่นคืออย่างที่บอกครับ
ดูทางเลย
เมื่อเมื่อเราเทียบกับราคาตัวมัน และอีกอย่างหนึ่งคือที่ผมจะบอกคือว่าโช้คอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่ผลิตมาทีหลังเพื่อน เขาจะเอาข้อมูลของตัวแรกๆเนี่ย ไปเป็นเขาเรียกอะไรอะไปเป็น guideline เสมอ คืออารมณ์เหมือนเหมือนเหมือนซอฟต์แวร์ครับ ตัวใหม่ก็จะอัปเดตอัปเดตไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ไม่ต่างกันก็คือว่า ออกมาออกมาทีหลังก็มีข้อมูลของของของแรกๆไว้ว่า เอ้ย แรกๆเป็นยังไง คนทำทีหลังเขาก็ไปแก้ตรงจุดนั้นมาเพื่อให้มันดีที่สุด ในราคาที่จะทำได้ไม่ใช่ไป จะว่าไปแก้ให้มันดีเท่าตัวแพงมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่คือ ไปปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนให้มันดีกว่า ตอนแรก เท่าที่ผมรู้มา อันนี้เป็นเวอร์ชั่นสองนะครับ เวอร์ชั่นแรกที่ส่งมาแล้ว ได้ข่าวว่า อันนั้นผมยังไม่ได้ test ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เห็นเอ่อทางทางทางตัวแทนอะบอกอยู่ว่า ตัวแรกมาเนี่ย feeling ไม่ไม่ไม่ค่อยโอเค เนี่ยแล้วก็จะก็เลยหยุดจำหน่ายไปช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นไอตัวที่เรา test เนี่ยแหละครับ มันก็เลยแบบเออ มันเป็นตัวแก้ไขครับ ยังไงมันก็ต้องดีกว่าตัวแรกอยู่แล้ว คิดง่ายๆ แต่วันนี้ความเร็วเราไม่ได้ไปลองนะครับ ผมถนนฝนตกพายุเข้า เราจะไม่ไปเสี่ยงแบบนั้น ไม่คุ้ม เนี่ยฝนตกตลอดเลยครับ ทั้งวันเลยถนนลื่นมาก คือถ้าเกิดว่ามันเจอทางแบบหลุมๆอะไรแล้ว เรารับเรารับได้กับกับอาการอาการกับเรารับได้กับ feeling นั้นนะครับ เจอถนนเรียบๆอย่างเงี้ย ที่มันเรียบขวายังไงมันก็ดีกว่าเดิมอยู่แล้ว มันก็ดีกว่า แต่องค์ประกอบอย่างอื่นก็มีผลนะครับ เพราะว่าเช่นยางคุณล้อขอบอะไรสิบห้าก็ต้องนุ่มกว่าสิบเจ็ดอยู่แล้ว ยางปีใหม่หรือยางแบรนด์ดีๆมันก็ดีกว่ายางแบรนด์ที่เป็นเกรดรองลงมาทุกอย่างมีผลหมดนะครับไม่ใช่ว่าโช้คเปลี่ยนโช้คอันเดียวมันจะกำหนดสไตล์รถทั้งคันมันเป็นไปไม่ได้ ยางปีอะไรดอกแข็งไหมคุณเติมลมเท่าไหร่ทุกอย่างมีผลต่อโช้คหมดทุกจุดเลย
ลูกหมากต่าง
ใช่ช่วงล่างคุณเป็นยังไงทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดครับไม่ใช่ว่าโอ้ยเปลี่ยนโช้คแล้วดีเลยเออไม่ใช่ครับทุกอย่างสัมพันธ์หมด
ๆแต่ข้างหน้าลองปล่อยไปเลยเดี๋ยวพี่
อ่ะนี่ข้างหน้าจะเป็นทางที่กระดึบกระดึบอ่ะเห็นปะอ่ะเราฟึบ
ปึ๊บ
เห็นปะมันคือมันลงแล้วมันจบ
เออเนียนดี
แล้วมันมันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรมันไม่ตึกอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ กับราคาที่จ่าย รับประกันหนึ่งปีมือหนึ่งไม่ต้องสนใจอะไรมากมายครับหนึ่งปี เอ่อ เปลี่ยนต้นใหม่แล้วก็เกินจากหนึ่งปีไปแล้วซื้อไส้ใหม่ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถือว่าถูกนะถูกถูกถูกเลยแหละ
เดี๋ยวเราไปดู fitment กันครับ
อ่าใช่ใช่ว่าคันนี้อยู่ประมาณไหนของผมเป็นล้อขอบสิบหกนะ
ว่าเดี๋ยวใส่แล้ว fitment มันจัดได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดู
อ่า ว่าเอ่อลงขนาดนี้ยังเหลืออีกไหมจะสำหรับคนที่ต้องการได้เตี้ยมันจะเตี้ยได้แค่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ